สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้น้องอ้อนมี SUV เข้ามาใหม่อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันที่เข้ามานะคะบอกเลยว่าวันนี้สวยมากๆกับรุ่นนี้เลยนะคะ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี เกียร์ออโต้ปี สิบห้า นะคะ คันนี้ได้สีดำสวยๆเลยนะคะ ใครที่หารถที่เป็น SUV สไตล์ครอบครัวไว้ใช้งานน้องอ้อนแนะนำคันนี้เลย เพราะว่าเป็นรถมือเดียวนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวสภาพสวยๆ เลขไมล์วิ่งมาน้อยใช้งานมาน้อยและที่สำคัญนะคะ สวยคุ้มค่าน่าใช้งานในราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้านะคะสำหรับด้านหน้านี่เลยค่ะ กระจังด้านหน้าดีไซน์นะคะ เป็นเอกลักษณ์แน่นอนอยู่แล้วสำหรับ HR-V นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด พี่นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด สภาพสวยๆนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบในไฟหน้ายังใสอยู่เลย อันนี้คือรถที่ แบบว่า เข้ามาแล้วล้างนะคะ แล้วก็เอามารีวิวให้ชมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สภาพสวยๆ ใครได้ดูในส่วนของตัว ข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว วันนี้มาเจาะลึกกันในส่วนของรีวิวคลิปนี้นะคะ และที่สำคัญเลยด้านข้างค่ะตากล้องนะคะ เรามาดูกันที่ล้อด้านข้างนะคะ ล้อนี่ลูกค้าขานะคะ รัดมาด้วยยางนะคะ ยางมิชลินนะคะ ยางใหม่สี่เส้นนะคะ สัปดาห์ที่ สิบสอง นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ ยี่สิบสี่ ก็ปีเดียวเองนะคะ เพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ใช้งานอีกบอกเลยว่าดอกยางยังลึกยังเต็มนะคะ สะพานยางยังอยู่นะคะ ใครที่หารถที่สวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้ น้องอ้อนแนะนำคันนี้รุ่นนี้เลยนะคะสำหรับ Honda HR-V นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว รอบคันนะคะ ด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างด้านหลังค่ะพี่นะคะ สภาพสวยๆ พื้นผิวสวยๆ ค่ะพี่ตัวนี้นะ สภาพดีสภาพสวยๆ และที่บอกบอกเลยว่าด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เขาเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถนี่เลยค่ะ พับเบาะปรับเบาะราบแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับ Honda HR-V นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์จริง ๆนะคะ ตัวนี้เจ้าของเดิมเป็นคุณหมอนะ อยู่ที่อุบลราชธานีคือ ดูแลรถได้ดีมากพี่ดูหัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ สภาพนี่คือกริบมากๆ ใครที่อยากได้ใครที่สนใจวันนี้มาแล้วค่ะพี่นะคะ ใครที่รออยู่วันนี้น้องอ้อนจัดมาให้แล้วสำหรับ Honda HR-V นะคะ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์พร้อมกันนะคะสำหรับเลขไมล์ของเขานะ ตัวนี้ไมล์นะคะ เลขไมล์วิ่งมาเท่าไหร่นะคะ ขออนุญาตสตาร์ทนี่เลยนะคะกุญแจครบ book service มีให้รถคันนี้เช็คศูนย์ตลอดพี่นะคะ เลขไมล์วิ่งมา เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร เท่านั้นเอง กับพวงมาลัย multifunction ที่มีระบบนะคะ การใช้งานที่ครอบคลุมมากๆ รถใหม่ป้ายแดงเนี่ย เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท วันนี้พี่เอาไปเพียงแค่ สามแสนเก้ หมื่นเก้าพัน บาท กับรถที่สภาพสวยออปชั่นให้มาครบแบบนี้และที่สำคัญเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเพิ่มเติมดีกว่านะคะ บอกเลยว่าสวยกริบมากๆคันนี้นะ สภาพดีสภาพสวยนะคะคันนี้บอกเลยว่าโอ้โหส่งเข้าประกวดนี่คือที่สุดเลยนะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะใช้งานมาน้อยดูแลดีมากๆนี่เลยสำหรับเครื่องยนต์ของเขาคันนี้นะคะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าค่ะคันนี้นะออปชั่นก็ครบนะคะเครื่องยนต์บอกเลยว่าเครื่องยนต์เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานคือเป็นรถที่คุ้มค่าน่าใช้งานในส่วนของตัวออปชั่นเขาก็ให้มาเยอะอยู่แล้วพวก Cruise Control เองต่างๆหน้าจอทัชสกรีนต่างๆระบบบอกเลยว่าตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โหพี่คุ้มค่า น่าใช้งานนะคะสำหรับรุ่นนี้เองอย่างที่บอกไปแล้วว่ารถใหม่ เก้าแสน กว่านะแต่วันนี้คุณประหยัดไปได้มากกว่า ห้าแสน กว่าบาทนะคะเพราะว่าวันนี้น้องอ้อนจัดมาให้เป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มค่านะคะสำหรับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี เกียร์ออโต้ปี สิบห้านะคะวันนี้เอาราคาโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ามาให้เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจวันนี้มาเป็นเจ้าของได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มาลองขับทดสอบขับดูก่อนได้นะคะหรือว่าใครสนใจโทรหาน้องอ้อนเบอร์ส่วนตัวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม แปด เจ็ด ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำรถสภาพสวยๆยางใหม่สี่เส้นเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆสำหรับคำนี้คันนี้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ